สวัสดีครับ พ้อกับตาประวัตินกต่อ Channel เนาะครับเนาะ ไปอัด มื้อนี้มากับเซียนอาร์ตอีกแล้วครับผม เกมแล้วครับผม จบแล้ว บักลีโอจัดแล้วครับผม ใช้เวลาประมาณบ่ถึง 10 นาทีครับ ลงมาหัวปักกีดีเลย ถืกจังไดหำ เต็มคอบ่ล่ะ
คอครับ เต็มคอ
เต็มคอครับผม
ขนแตกขนเตียนเลย
<laughs> ขนโลนเมิดอรด มันไปของก็ต่อใหม่ครับ นี่ครับ บักลีโอ ใช้เวลาบ่ถึง 10 นาทีครับผม จัดเลยครับ เอาลีโอ เอาลูก เอา บักลีโอนกฝึกครับผม กำลังเป็นงาน กำลังเก่ง เห็นนกบ่ได้ครับผม ดึงอย่างเดียว เก่งแล้วครับ เริ่มเก่งแล้ว เริ่มเป็นงานแล้ว เริ่มใส่ได้แล้ว ลีโอ เอาลูก เอา บ่เอา <laughs> ว่าท่านเก่าปานนั้น เต็มคอเลยครับผมนี่ ตอนนี้เสียงเป็นไดอัด
เสียงใหญ่ครับ
เสียงใหญ่ มีคารมบ่
มีคารม
ตัวนี้มีคารมครับผม เสียงใหญ่ พอดีเซียนตะบอกให้มาตามให้ครับ เซียนตะเพิ่นมาหมายไว้ นี่ครับผม ถืกโตอยู่ แต่ว่าหางล้นหมด
ข้ามดากไหม
โอ้ย งามครับ หาจับตะนกดีๆ หาตามเอา ขาใหญ่ๆ พี่น้อง ขาถออย่างนี่พุ้นล่ะ ขาใหญ่ครับ เข้าเต็มคอเลยครับผม ลีโอ เอาลูก เอา นี่ครับผม นกเซียนตะเพิ่นมาหมายไว้ มาตามหมาย ใช้เวลาบ่ถึง 10 นาทีครับผม ลงเลย นี่ครับ มาจับอยู่ต้นไม้แห้งนี่ครับ ใช้เวลาบ่โดน เอาลีโอ เอาลูก เอา อันนี้นกฝึกนะครับนี่ ได้เชลยโตที่เท่าไหร่
ตัวที่ห้า
โตที่ห้าครับผม บักลีโอ นี่เชลยโตที่ห้าของเพิ่น คุณลีโอ แต่ว่าบักกันที่บ่ มันบ่สุภาพเนาะ <laughs> แต่ว่าอีกาหลายพี่น้อง อีกาหลายหลาย บ่ได้ตั้งกล้องบ่อัด
ตั้ง
ฮะ โอ้ ตั้งไว้อยู่บ่เห็น กล้องมันมาบ่ถืกต้น เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ กดมาพ้อก็ติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ กดติดตามให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ตาประวัตินกต่อ Channel ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ